ฟ้าทะเบียน สวัสดีครับ ฟ้าทะเบียนเราให้บริการช่วยจองเลขทะเบียนรถกรุงเทพมหานคร หมวดที่เปิดจองใหม่จากกรมการขนส่งทางบก ขั้นตอนการใช้บริการง่ายมากๆ เพียงแค่ หนึ่ง แจ้งหมายเลขทะเบียนและหมวดที่ต้องการเข้ามาทางไลน์หรือ inbox ในเพจ หากไม่มีเลขในใจ สามารถดูเลขแนะนำที่หน้าเว็บไซต์ หรือขอคำแนะนำจากแอดมินได้เลย เลขที่หน้าเว็บเป็นเลขแนะนำเบื้องต้น หากลูกค้ามีเลขที่ชอบอื่นๆ สามารถแจ้งได้เลย สามารถแจ้งเลขที่ชอบได้สูงสุด ห้า หมายเลข เรียงตามลำดับความชอบ สอง แอดมินแจ้งราคา โอกาสจองสำเร็จ และวันเปิดจองให้ลูกค้าทราบ พร้อมกับขอข้อมูลที่ต้องใช้ในการจอง สาม ฟ้าทะเบียนทำการจองในวันที่เลขนั้นๆเปิดจองด้วยความเร็วสูงสุด สี่จุดหนึ่ง หากจองไม่สำเร็จจะไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น โดยลูกค้าสามารถเลือกที่จะให้จองหมายเลขเดิมในหมวดถัดไป หรือแจ้งเลขใหม่เข้ามาให้เราจองอีกรอบก็ได้ สี่จุดสอง หากจองสำเร็จเราจะส่งไฟล์ผลการจองที่ได้รับจากขนส่งให้ลูกค้าตรวจสอบ ห้า หลังลูกค้าตรวจสอบผลการจองเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถชำระค่าบริการเข้ามาได้เลย จองสำเร็จแล้วทำอย่างไรต่อ กรณีที่รถลูกค้าเป็นป้ายแดง สามารถส่งไฟล์ผลการจองให้เซลล์ไปดำเนินการจดทะเบียนรับป้ายต่อได้เลย ทั้งนี้ค่าบริการจดทะเบียนตรงส่วนนี้บางศูนย์จะแถมฟรี หรือมีค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับแต่ละศูนย์ กรณีที่ลูกค้าเป็นป้ายขาว สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบคือ หนึ่ง ปริ้นไฟล์ผลการจอง พร้อมเตรียมเล่มรถ และสำเนาบัตรประชาชน เพื่อไปทำเรื่องสลับและรับป้ายที่ขนส่งจตุจักรกรุงเทพโดยคืนป้ายเก่าและรับป้ายใหม่ โดยมีค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระที่ขนส่ง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สอง หรือให้เราช่วยดำเนินการจนแล้วเสร็จ มีค่าบริการเพิ่มเติมจากค่าจอง สองพันห้าร้อย บาท รวมค่ารับเอกสาร ค่าใช้จ่ายที่ขนส่ง และการส่งป้ายทะเบียนถึงลูกค้า ฟ้าทะเบียนดีกว่าที่อื่นอย่างไร หนึ่ง มั่นใจความเร็วไม่แพ้ใคร แพ้เพียงเลขล็อกภายในเท่านั้น สอง จดทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มั่นใจข้อมูลปลอดภัย พร้อมทั้งขอใบกำกับภาษีได้ สาม ชำระค่าบริการหลังจองเสร็จไม่มีมัดจำล่วงหน้า สี่ รีวิว ห้า ดาวเต็มจากผู้รีวิวกว่า เจ็ดร้อย คน สนใจใช้บริการ แอดไลน์เลย แอดฟ้าทะเบียน หรือ inbox เข้ามาที่เพจฟ้าทะเบียน หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง แปด